ไฟแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เรารับประกันเลยนะแม่เนาะเป็นทุเรียนภูเขา
รับประกันทุเรียนภูเขาไฟแท้แน่นอน
ทุ ที่สำคัญนะครับ เจ้าของสวนเป็นกันเองนะครับ แล้วก็ รับประกันความแซ่บความนัวนะแม่เนาะ
แมนแมนแมน
ทุเรียนภูเขาไฟเฮา
มาโลดมาโลด
มาเลยแม่ว่า หรือที่มากินหน้าสวนได้เลยนะครับ ประมาณเดือนนี้นะครับ หรือปลายเดือนนี้ครับ
ไปดิ
ไฟแท้
โดยเฉลี่ยก็
ชมสวนฟรี กินสวน ห้าสิบถึงหกสิบบาท
อืม ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม
สองร้อย
ฤทธิ์นะครับบ่าวเปี้ยนฝุ่นนะครับ วันนี้พามาชมสวนทุเรียนนะครับ อืม อันนี้ทุเรียนจะเรียนเหรอครับพี่
ประมาณ อีกประมาณเดือนกว่ากับสิตอนนี้สิอยู่ประมาณ แปดสิบมื้อ
ตอนนี้อยู่ประมาณแปดสิบหมื่นเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นทุเรียนแปดสิบมื้อ
ก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ไฟแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เรียนแล้วประมาณปีนึงเขาเขาเขาได้ยอดเท่าไหร่ครับพี่ โดยเฉลี่ยก็
ยอดปีหนึงก็ปีนี้ก็สิได้อยู่ดอกมันสี่แสนห้าแสน
อืมปีนี้เนาะครับเนาะ อันนี้นะครับคือ
บ่มันบ่มันบ่กว้าง
สวนสวนทุเรียนของพี่เองนะครับ สวนทุเรียนยังไงนะครับพี่นะ
ศิริรัตน์
สวนทุเรียนศิริรัตน์นะครับนี่ครับ อยู่ อำเภอกันทรลักษ์เข้านะครับนี่ครับ นี่ครับก็สิประมาณนี้นะครับ อืม
อีกประมาณ อีกประมาณจัก เจ็ดสิบมื้อนี่ล่ะก็สิได้ออกผลผลิตสิได้ออก
อีกประมาณเจ็ดสิบมื้อ
อืม
ก็ประมาณสองเดือนกว่าเนาะครับเนาะ
อืมสองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าอันนี้คือเขาเขาจองหมดแล้วบ่ครับ
บ่ได้จองขายเอง
ขายเอง
แม่นส่งออนไลน์ก็ส่ง
ส่งออนไลน์ก็ส่งนะครับนี่ครับ
อืม
ขายขายเองส่ง ส่งโลกี่บาทครับพี่
ส่งแล้วแล้วแต่ระยะทางไกล ตัวนี้เพราะว่าเคอรี่เขาเก็บระยะทางไกลนะ
อืม อันนี้นะครับนี่นะครับ อีกประมาณสองเดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรแล้วก็ชื่อของพี่เขาไปนะครับ ผู้ใดสนใจหรือใครสนใจสามารถสั่งได้เลยเนาะพี่เนาะ
ครับครับสั่งได้เลย
เป็น ทุเรียน เออ <laughs> เป็นเป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับพี่เนาะ
ภูเขาไฟแท้
เออกิโลกิโลประมาณจะบาทนะครับพี่
ก็ ปีที่แล้วส่งนั่น สองร้อยห้าสิบ
โลสองร้อยห้าสิบนะครับเนาะ
แม่น
โลสองร้อยห้าสิบวันนี้ปีนี้เขาขายเองเขา ขายจังไงครับพี่
ก็ต้องดูต้องเบิ่งว่าหมู่พวกเขาขายส่ำใดนะตอนนี้บ่ทันรู้
อ๋อครับ
แม่น แต่ว่า
ต้องรออีกรอบนึงเนาะครับเนาะ
แม่นก็บ่ต่ำกว่าสองร้อยดอกหน้าทาง
อืม
สุกสองร้อย
โอเคครับ อัน เนื้อที่ประประมาณกี่ไร่ครับพี่นี่ครับ
แต่ที่อยู่นี่เกือบสี่ไร่
เนื้อที่ประมาณสี่ไร่นะครับเนาะ
อืม
โอ้นี่ครับนี่ครับพี่น้องครับใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมสิให้เบอร์ไว้ถ่ายคลิปด้วยครับ อืม นี่ครับ กำลังกำลังใหญ่เนาะครับพี่เนาะ
เอ็นกำลังไง
โอ้นี่ครับ ปีนี้เจ้าของสวนเพิ่นขายเองนะครับนี่ครับ อืม นี่ครับ อ๋อ อันนี้คือพื้นที่ของสวน ทุเรียนนะครับ อยู่ศรีสะเกษนะครับนี่ครับ อืม นี่ครับ เต็มต้นเต็มยังเลยครับเนี่ย อืม นี่ครับ อืม นอกจากทุเรียนเขาก็มีสวนงอแล้วเนาะครับพี่เนาะ
มีสวนเงาะด้วย
มีสวนงอด้วยงอนี่คือ ให้ให้เปิดบุฟเฟ่ต์ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
เปิดบุฟเฟ่คนละห้าสิบหกสิบบาทต่อคน
กินได้เฉพาะในสวน
กินเพราะในสวนออกไปต้องซื้อ
ออกไปต้องซื้อนะครับ <laughs> ถ้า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 ซื้อกลับบ้านโลโลกี่บาทครับ
โลตอนนี้โลสี่สิบบาท
โลสิบบาทโลสี่สิบบาท
สี่สี่สิบใช่สี่สิบ
โอ้ตอนนี้พร้อมเก็บแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมเก็บ
ผมผมลุกพาไปเบิ่งสวนงอนะครับ
อ่าอ่าไปส่ง
อ่าโอเคครับนี่ครับ อืม เดี๋ยวอีกสองเดือนเจอกันครับทุเรียน <laughs> ปกติแล้วนี่เฮาเฮาได้ปีประมาณจักแสนครับพี่
ปีที่แล้วผลผลิตบ่ค่อยได้ปีที่แล้วได้สองแสนกว่า
ปีที่แล้วนะครับ ก็มีเหตุพายุพายังคือกันบ่ครับ
เป็นลม
อืม
ดอก ฝน ปกติประจำ
อืม ปีนี้เฮาขาดตีไปการันตีเนาะพี่เนาะประมาณ
สี่ห้าแสนห้าแสน
สี่ถึงห้าแสนนะครับ ขายเองนะครับ ส่งออนไลน์ก็ส่งนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมลงเบอร์ไว้ให้นะครับ นี่ครับ โอ้
ถึงหวาน
โอเค ครับอันนี้ได้ครับได้ครับ โอ้ยสวนเพิ่น อ๋อ เฉพาะทุเรียนประมาณสี่ไร่เนาะครับพี่เนาะ อืม
ชมสวนฟรี ชมสวน ห้าสิบถึงหกสิบบาท
อืม เปิดให้ชมสวนฟรีเนาะครับพี่เนาะ
อืมชมสวนฟรี
แต่ถ้าจะกินเงาะคือก็มีเปิดให้อยู่ที่หัวละห้าสิบบาท
เออ
กินฟรีนะครับ จนอิ่มนะครับ เรารับประกันเลยนะแม่เนาะเป็นทุเรียนภูเขา
รับประกันทุเรียนภูเขาไฟแท้แน่นอน
ที่สำคัญนะครับ เจ้าของสวนเป็นกันเองนะครับ แล้วก็ รับประกันความแซ่บความนัวนะแม่เนาะ
แมนแมน
ทุเรียนภูเขาไฟเฮา
มาโลดมาโลด
มาเลยแม่ว่า หรือที่มากินหน้าสวนได้เลยนะครับ ประมาณเดือนนี้นะครับ หรือปลายเดือนนี้ครับ
ไปเดือนนี้ท่านอยู่บักเงาะขัดเกินเดือนนี้บ่ท่าน
อืม นี่นะครับ
เบิด
บักงอนะครับผลโอ้ยเป็นต่อยเป็นยวงเลยครับ แต่อ่อนซ้อนแห้ง ทุเรียนภูเขาไฟต้องมาแถวนี้เนาะแม่เนาะ
เขาไฟ
โอ้
เขาไฟแท้ต้องตำบลตะกาศอย่างเดียว
เออผลบักเงาะ
เห็นบ่นั่นอัน ทำไว้อยู่นั่น
อ๋อโอ้คนบ่ครับ
อู้
โอ
คัน้บ่ค้ำก็เสียดายมันตกสองพัน
โอ้ นี่เนาะครับเนาะ
อันแหละ
โอ้แต่อ่อนซ้อนเนาะ
ของ
ทุเรียนภูเขาไฟนะครับอร่อยเลย
ของเราก็ได้
อืม ไอ้ที่ที่สั่งออนไลน์เนาะครับแม่เนาะกะว่าไปพร้อมกินนี่คือโทรแจ้งได้เลยเนาะครับเนาะ
ค่ะเพิ่นแจ้งได้เลย
กะว่า สิกินอีกประมาณสี่ห้ามื้อนี่เราต้องเตรียมไว้เลยบ่ครับแม่
ค่ะเตรียมไปเลยต้องสั่งก่อนล่วงหน้าเลย
กรอบ อืมกรอบยังพอกินเลยเนาะครับแม่
มันบ่กรอบพอกินแล้วคือมันนุ่มเลย
มันมันกรอบหรือมันนุ่ม มันนุ่มเลยเนาะครับเนาะ
แม่นมันนุ่มเลย
เพราะว่าถ้าผู้ใดสิมาหรืออิหยังก็ โทรมาก่อน
แม่น
จั่งสิพร้อมกินเลยเนาะครับเนาะ โอ้โอเคครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมให้ไปถ่ายคลิปเด้อครับถ้าใครอยากมานะครับ มากินอยู่กับสวนเลยนะครับสิได้บรรยากาศอีกแนวหนึ่งนะครับเนาะแม่เนาะ โอ้ยแต่อันสอน
ท่านได้ลงเด้อ
อืม
จักหน่อย
ครับ
กินอยู่สวนได้ชิมพร้อม
อืม
ใช่ชิมพร้อม
นี่ครับอืม โอเคครับ ผมรบกวนพี่ฝากเบอร์โทรนะครับถ้าเพิ่น อยากมาสั่งนะครับ หรือส่งออนไลน์นะครับพี่เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ
ศูนย์แปดสอง
ครับศูนย์แปดสองครับ
หนึ่งสามสอง
หนึ่งสามสองครับ
หกแปดแปดสอง
หกแปดแปดสองนะครับ ครับผมครับเป็น
สวนศิริรัตน์
สวนสิริรัตน์นะครับผมอยู่ที่ตำบล
ตะกาศ
ตะกาดนะครับผม
กันทะลัก
อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีบริการส่งออนไลน์ด้วยนะพี่เนาะ
มีมีมีส่งออนไลน์
ออนไลน์นี่บวกบวกเพิ่มไหมครับพี่
บวกเพิ่ม
บวกเพิ่มค่าส่งเนาะครับเนาะ
บวกเพิ่มค่าส่ง
เก็บปลายทางไหมครับหรือว่า
เก็บ
หรือว่าโอนเลย
โอนโอนเลยใช้โอนเลย
โอน โอนเลยนะครับหรือว่าท่านใดสะดวกก็มาที่หน้าสวนได้เลยนะครับอีกประมาณสองเดือนเสร็จๆนะครับเดี๋ยวทุเรียนน่าจะสุกพอดีเนาะพี่เนาะ
ใช่
บ่ฮอดดอกสองเดือน
<laughs> ประมาณกี่เดือนครับเนี่ย
มีดแรกมีดแรกสิออกประมาณ กลางเดือนนี่ล่ะกลางเดือนหน้า
สิ้นเดือนนี่แหละ
สิ้นเดือน
อืมโอเคครับอีกประมาณ
เพราะว่ามันมันจะออกเยอะใช่
ภายในหนึ่งเดือนนี้นะครับเนาะ มันมันจะมาเป็นช่วงเป็นช่วงเนาะครับเนาะ โอเคครับ ครับขอบคุณพี่มากนะครับวันนี้ครับครับสวัสดีครับ
อ่าอ่าอ่าขอบคุณครับ ไฟแท้ ชมสวนฟรี กินสวน ห้าสิบถึงหกสิบบาท
อืม เปิดให้ชมสวนฟรีเนาะครับพี่เนาะ
ชมสวนฟรี
แต่ถ้าจะกิน